เฮคาเต้เป็นเทพีผู้ทรงพลัง ผู้ควบคุมความลึกลับของเวทมนต์คาถาอาคมและค่ำคืน เธอมักจะถูกพรรณนาว่าเป็นเทพีสามองค์ที่มีสามหน้า บทบาทของเธอในฐานะเทพีแห่งดวงจันทร์และยมโลก เฮคาเต้เกิดมาเพื่อไททัน ทำให้เธอเป็นลูกพี่ลูกน้องกับ เซอุสและเทพเจ้าโอลิมเปียน เธอเป็นที่รู้จักในด้านความเฉลียวฉลาดของเธอ และมักถูกมนุษย์ร้องขอเพื่อขอคำแนะนำและการปกป้องจากเธอ ในฐานะเทพีแห่งราตรี เฮคาเต้มักเกี่ยวข้องกับความมืดและสิ่งเหนือธรรมชาติ ว่ากันว่าเธอท่องไปในโลกในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุด โดยมีฝูงสุนัขล่าเนื้อและถือคบเพลิงนำทางเธอไปด้วย เฮคาเต้ยังเป็นที่รู้จักจากความเชื่อมโยงของเธอกับคาถาและมักถูกเรียกโดยแม่มดพ่อมดเพื่อช่วยเหลือพวกเขาในเวทมนต์ ว่ากันว่าเธอมีคาถาและคาถาอันพลังที่มีความสามารถคุมธาตุทำให้เกิดปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติได้ ในตำนานเจ้ากรีก เฮคาเต้มีบทบาทสำคัญในเรื่องราวของพอเซโฟนี ลูกสาวของดิมิเตอร์ที่ถูกเฮคาเต้ลักพาไปยมโลก เฮคาเต้ช่วยดิมิเตอร์ตามหาโพเซโนและทำหน้าที่เป็นสื่อกลางระหว่างเทพีทั้งสอง แม้ว่าเธอจะเกี่ยวข้องกับความมืดลึกลับ แต่เฮคาเต้ก็ยังเป็นผู้พิทักษ์สตรีและเด็ก เป็นที่ทราบกันดีว่าเธอดูแลทารกแรกเกิดและสามารถให้การเจริญพันธุ์แก่สตรีที่มีปัญหาในการตั้งครรภ์ เฮคาเต้ยังเป็นบุคคลสำคัญในเวทมนต์คาถาและลัทธินอกรีตสมัยใหม่ โดยผู้คนจำนวนมากยังคงเรียกร้องให้เธอขอคำแนะนำและคุ้มครองในการปฏิบัติตนด้วยเวทมนต์ นอกจากบทบาทของเธอในตำนานโพเซโฟนีแล้ว เฮคาเต้ยังมีส่วนร่วมในเรื่องราวของเจสันและอาร์โกนอตอีกด้วย เธอช่วยพวกเขาในการเดินทางโดยจัดหาคบเพลิงเพื่อนำผ่านความมืดและเตือนพวกเขาถึงอันตรายข้างหน้า เฮคาเต้ยังเป็นที่รู้จักความสามารถในการแปลงร่างเป็นสัตว์ต่างๆ เช่น สุนัข ม้า หรือแม้แต่ความสามารถในการแปลงร่างที่ทำให้ชื่อเสียงลึกลับและทรงพลังของเธอเพิ่มขึ้น แม้จะมีความสำคัญในตำนานเทพเจ้ากรีก แต่เฮคาเต้ก็ไม่ได้รับการบูชาอย่างกว้างขวางเท่ากับเทพเจ้าและเทพธิดาองค์อื่น ผู้ติดตามของเธอมักจะเป็นคนที่ฝึกฝนเวทมนต์และคาถา และเธอมักจะเกี่ยวข้องกับด้านมืดและศาสนา ในยุคปัจจุบันเฮคาเต้ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นในหมู่ผู้ที่นับถือศาสนานอกรีตและการใช้เวทมนต์คาถา หลายคนเห็นเธอเป็นสัญลักษณ์ของการเสริมอำนาจผู้หญิงและในแนวทางสำหรับผู้ที่กำลังสำรวจเวทมนต์และความสามารถลึกลับของตนเอง เฮคาเต้มักจะถูกอัญเชิญมาในพิธีกรรมและคาถาเพื่อปกป้องรักษาและชี้นำความสัมพันธ์ของเธอให้กับดวงจันทร์ทำให้เธอกลายเป็นบุคคลยอดนิยมสำหรับผู้ที่ฝึกฝนเวทมนต์ทางจันทรคติ และความสัมพันธ์ของเธอกับยมโลกทำให้เธอเป็นแนวทางที่ทรงพลังสำหรับผู้แสวงหาการสำรวจความลึกลับที่ซ่อนอยู่ของจักรวาล โดยรวมแล้วเฮคาเต้ยังคงเป็นบุคคลที่ลึกลับและทรงพลังในตำนานในยุคปัจจุบัน ความสัมพันธ์ของเธอกับเวทมนต์และยามค่ำคืนยังคงสร้างแรงบันดาลใจและวางอุบายให้กับผู้ที่พยายามสำรวจลึกลับที่ซ่อนอยู่ในจักรวาล สัญลักษณ์ของเฮคาเต้มีมากมายและหลากหลาย คบไฟของเธอเป็นตัวแทนของแสงสว่างแห่งความรู้และพลังการเปลี่ยนแปลง กุญแจของเธอแสดงถึงความสามารถในการไขความลับของจักรวาลและเปิดประตูระหว่างโลก ทางแยกของเธอเป็นตัวแทนทางแยกเส้นทางต่างๆ และความสามารถในการเลือกชะตากรรมตัวเอง แม่มดและคนต่างศาสนาจำนวนมากเฉลิมฉลองเฮคาเต้ในช่วงเทศกาลซัมไฮ ซึ่งเป็นจุดสิ้นสุดของฤดูเก็บเกี่ยวและเริ่มต้นเดือนมืดของปี เป็นเวลาที่ผ่านมาระหว่างโลกบางที่สุดและบางเวลาที่นิยมสำหรับการทำนายและการสื่อสารกับวิญญาณ ความสำคัญของเฮคาเต้ในสมัยใหม่ได้นำไปสู่การสร้างพิธีกรรมคาถาและการปฏิบัติต่างๆมากมาย ที่เน้นเฮคาเต้เป็นสิ่งเหล่านี้อาจรวมถึงการถวายอาหารหรือเครื่องดื่ม เวทมนต์เทียน การสวดมนต์หรือท่องบทสวดมนต์และการสร้างแท่นบูชาเพื่อเป็นเกียรติแก่เธอ